ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Louiskungz Channel และวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Mouthwashing จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อยานอวกาศขนส่งนั้นได้พุ่งเข้าชนกับอุกกาบาตทำให้ลูกเรือผู้รอดชีวิตทั้ง สี่ คนและหนึ่งกัปตันจะต้องหาทางเอาชีวิตรอดไปจากสถานการณ์นี้ และเมื่อยามที่อาหารของพวกเขานั้นร่อยหรอลง พวกเขาจึงตัดสินใจเปิดโกดังสินค้าด้วยความหวังดู เพื่อจะเจออาหารที่สามารถประทังชีวิตของพวกเขาได้ แต่ทว่าความหวังนั้นก็ต้องพังทลายลงเมื่อสิ่งที่อยู่ในโกดังเก็บสินค้านั้นเป็นน้ำยาบ้วนปากจำนวนมหาศาล ถมพ่อมึงตาย
ครับพ่อมึงตายเลยอ่ะ
และพวกเขาจะทำยังไงกันต่อไปท่ามกลางความสิ้นหวังนี้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วคาดเข็มขัดให้แน่น เดี๋ยวผมจะพาทุกคนโลดแล่นไปในยานแห่งนี้กันนะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน แล้วก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเป็นอย่างมาก แต่ว่าผมจะพยายามอธิบายให้มันดู soft ที่สุดแล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ let's go ชวนเธอมาขยับครับ in my soul โดยเริ่มเรื่องมานะครับเราจะรับบทเป็นไอ้ส้นตีนที่ไหนไม่รู้ที่อยู่บนยานทูป้า ซึ่งอยู่ดีแม่งก็คึกหักเลี้ยวพวงมาลัยยานไปชนอุกกาบาตเพื่อส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าหลังจากนี้ก็ชิบหายกันหมด หลังจากนั้นฉากก็จะตัดไปที่ สอง เดือนหลังจากยานพุ่งเข้าชนกับอุกกาบาต ซึ่งลูกเรือทั้งหมดนั้นก็จะมานั่งจับเข่าคุยกัน เอาล่ะเรามาแนะนำตัวละครกันหน่อยดีกว่า ตัวละครแรกนั่นก็คือจิมมี่หรือตัวละครที่เราเล่นอยู่นั่นเอง ตัวของเขานั้นเป็นผู้ช่วยกัปตันที่เสนอตัวเองเป็นกัปตันและผู้นำของที่นี่หลังจากที่กัปตันตัวจริงนั้นได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ผมบอกเลยครับไอ้นี่แม่งเหยยศจัดเหมือนครูให้มึงจดชื่อคนคุยในห้องอ่ะ คนต่อมาก็คืออัญญาอาเนียอานียาอันยองอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ผมขอเรียกอัญญาแล้วกันเพราะว่าอาเนียมันทำให้ผมนึกถึง Spy Family ถ้าพูดถึง Spy Family ผมอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้ก็พูดเล่นครับเขาไม่ได้จ้างกูหรอก โดยตัวของอัญญานะครับเธอจะเป็นพยาบาลประจำห้องพยาบาลของยานลำนี้ ส่วนคนต่อมานั่นก็คือลุงสวอนซี ตัวของเขานั้นเป็นช่างซ่อมบำรุงของยานลำนี้ ซึ่งนิสัยของเขานั้นเหมือนมนุษย์ลุงขี้บ่นที่เราพบเห็นได้ทั่วไป แต่ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะไม่ชอบขี้หน้าจิมมี่เป็นพิเศษ คนต่อมาก็คือไดซุเกะ ไอหมอนี่เป็นเด็กฝึกงานที่สวอนซีรับมา ตัวของเขานั้นเป็นเหมือนลูกศิษย์ของสวอนซี และเป็นคนที่เด็กที่สุดในกลุ่ม อารมณ์เหมือนน้องใหม่ไฟแรงสวอนซีใช้ที่อะไรทำหมดเลย และคนสุดท้ายของเราก็คือกัปตันเคอรี่ ดีนะยานแม่งไม่ตกที่ไทย ถ้าตกที่ไทยแล้วกัปตันมันหายตัวมันคงจะตะโกนหาเคอรี่อยู่ไหนเคอรี่อยู่ไหนแน่นอน เอาเป็นว่าช่างเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้เถอะครับ ตัวของเขานั้นเป็นกัปตันที่มากไปด้วยความสามารถทะเยอทะยานและอนาคตไกลห่วงใยลูกเรือเป็นอย่างมาก และลูกเรือก็ให้ความเคารพในตัวเขาเช่นกัน แต่ก็เหมือนว่าชะตาจะเล่นตลกเพราะสภาพของเขาตอนนี้นั้นไม่เหลือภาพของสุดยอดกัปตันแล้ว นั่นก็เพราะว่าตัวของเขานั้นรับแรงระเบิดจากห้องคนขับไปเต็มๆ ตัวของเขานั้นจะต้องรับยาแก้ปวดในทุกๆวันไม่อย่างนั้นตัวเขานั้นจะถูกความเจ็บปวดถาโถมเข้าใส่จะต้องนอนแผ่ร้องแอ้เลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ลูกเรือทั้งหมดนั้นได้มาปรึกษาหารือกันก็ได้ผลสรุปแล้วว่าตัวของพวกเขานั้นจะเข้าไปในโกดังสินค้าของยาน เพื่อจะเจอของที่ใช้งานได้และมีประโยชน์ในการใช้ชีวิตหรือหนีรอดออกไปจากสถานการณ์นี้ แต่ว่าการจะเข้าไปได้นั้นต้องใช้เครื่องสแกนรหัสของกัปตันเท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับว่าไอจิมมี่ของเรานั้นจะรับผิดชอบทำหน้าที่นี้เอง ซึ่งระหว่างที่ไปเอาเครื่องสแกนแล้วก็จะพบว่าตัวของยานนั้นเต็มไปด้วย safety foam ซึ่งมันจะขวางทางพื้นที่ของยานบางส่วนไม่ให้เราสามารถเดินเข้าไปได้ แต่ก็เอามันออกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เช่นกัน เพราะว่ามันนั้นจะทำหน้าที่อุดรอยรั่วของยาน ถ้าเราเผลอนำมันออกแล้วแจ็คพอตแตกแล้วก็แตกกันหมดแน่นอน และเราก็จะได้เจอกับตัวของสวอนซีที่คอยยืนเฝ้าหน้าห้องอเนกประสงค์ไว้อยู่ ซึ่งตัวเขานั้นจะคอยห้ามไม่ให้เราเข้าไปเพราะว่าห้องนั้นมันเต็มไปด้วยโฟม หลังจากที่ได้เครื่องสแกนแล้วทุกคนก็มาเปิดโกดังสินค้าดูปรากฏว่ามันไม่มีอาหารหรือสิ่งของที่จะใช้ซ่อมยาน แต่ว่ามันเต็มไปด้วยน้ำยาบ้วนปาก ลมหายใจสดชื่นไม่ละมึงนึกว่าสกายริม และหลังจากนั้นตัวเกมก็จะตัดไปที่ เจ็ด วันก่อนยานจะเข้าชน ซึ่งเรานั้นก็จะได้รับบทเป็นกัปตันเคอรี่ที่สภาพนั้นยังครบ สามสิบสอง อยู่ แล้วก็กำลังทำแบบประเมินทางจิตกับอัญญาอยู่ ซึ่งหลังจากทำเสร็จแล้วก็เหลือคนเดียวที่ยังไม่ได้ทำนั่นก็คือจิมมี่ และดูเหมือนว่าตัวของเธอนั้นไม่ถูกกับจิมมี่ เพราะจิมมี่มองว่าสิ่งที่เธอทำอยู่นั้นมันเป็นเรื่องตลก เพราะไอ้จิมมี่เนี่ยมันเคยเขียนไปในแบบฟอร์มว่ามันมีอารมณ์กับม้าการ์ตูนเอเวอเรสต์ My Little Pony Lover ซึ่งตัวของเคอรี่ก็จะบอกว่ามาเดี๋ยวกูจัดการเอง และตัวของอัญญาก็ได้ยื่นโน้ตที่สวอนซีฝากไว้ให้กับเรา ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะต้องไปพบกับสวอนซีที่ห้องอเนกประสงค์ และหลังจากมาถึงเราก็จะพบว่าตัวของไดซึเกะนั้นติดอยู่กับ safety foam เพราะว่าตัวของเขานั้นพยายามจะมุดไปซ่อมช่องลม ซึ่งเราต้องเอาขวานไปช่วยมันออกมาอีก หลังจากที่ช่วยไดซึเกะออกมาแล้วแน่นอนครับว่าจะต้องโดนสวอนซีดุอย่างแน่นอน เพราะว่าภายในช่องลมนั้นเต็มไปด้วยเหล็กและสายไฟมากมายไม่โดนเสียบก็ย่างสดแน่นอนถ้าพลาด และที่ไดซึเกะนั้นพยายามปีนเข้าไปซ่อมช่องลมเพราะตัวเขานั้นอยากให้สวอนซีชมและที่สำคัญสวอนซีนั้นมึงมุดเข้าไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอเพราะว่าตัวมึงอ้วน อันนี้ผมไม่ได้นอกบทนะครับไดซึเกะมันพูดงี้จริง แต่ว่าไม่ได้พูดว่าอ้วนตรงๆ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปช่วยจิมมี่ทำแบบทดสอบที่ห้องคนขับ และหลังจากที่ทำเสร็จแล้วทั้งสองก็ได้พูดคุยกันและเราก็จะได้รู้ครับว่าทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนกันมานานมาก ตัวของจิมมี่นั้นหางานทำแทบที่ไหนไม่ได้เลยกระทั่งตัวของเคอรี่นั้นได้ช่วยทำให้เขานั้นได้เป็นผู้ช่วยนักบิน ตัวของจิมมี่นั้นได้ชื่นชมและอยากเป็นแบบกัปตันเคอรี่เป็นอย่างมาก แต่ว่าตัวของเคอรี่นั้นคิดว่าตัวเองนั้นยังดีไม่พอและใฝ่ฝันที่อยากจะไปให้ไกลมากกว่านี้ แต่ว่ายังคุยไม่ทันไรทางบริษัทก็ได้ส่งข้อความมา ซึ่งตัวของจิมมี่นั้นก็จะขอตัวไปก่อนและภาพก็จะตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน หลังจากที่พบว่าโกดังนั้นเต็มไปด้วยน้ำยาบ้วนปาก ซึ่งตัวของสวอนซีเห็นว่ามันมีส่วนประกอบของเหล้าหรือเอทานอล สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ยกซดทันที แล้วก็ชวนไดซุเกะดื่มในขณะที่คนอื่นนั้นกำลังดิ่ง และหลังจากนั้นภาพก็จะตัดไปที่อดีตอีกครั้ง หลังจากที่กัปตันเคอรี่ได้รับจดหมายจากบริษัทก็ถูกทุกคนเซอร์ไพรส์งานวันเกิด ในขณะที่ทุกคนกำลังจะกินเค้กอย่างมีความสุข กัปตันเคอรี่ก็ตัดสินใจบอกเนื้อหาจดหมายว่าบริษัทที่พวกเรากำลังทำอยู่นั้นกำลังจะล้มละลายและพวกเขาทุกคนนั้นกำลังจะถูกเลิกจ้างหลังจบงานนี้ และเราก็ได้รู้ว่าบริษัทอื่นนั้นได้ใช้ระบบขนส่งอัตโนมัติและมีแค่ Pony Express ที่เรากำลังทำอยู่เท่านั้นที่ใช้นักบิน และถ้าถูกเลิกจ้างจริงๆอาการของลูกเรือแต่ละคนในกลุ่มก็น่าจะหนักอยู่ อัญญาที่สอบเข้าโรงเรียนทางการแพทย์ไม่ผ่านและไม่เหลือเงินเก็บแล้ว สวอนซีที่เคยติดเหล้ามาก่อนและบำบัดรักษาตัวเองเพราะมีลูกเมียและอยากเป็นคนที่ดีขึ้นไดซุเกะไอ้นี่ชิลสุดเพราะไม่ได้มีปัญหาอะไร และจิมมี่ที่ต้องกลับไปดิ้นรนกับชีวิตที่หางานทำไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วนั้นกัปตันเคอรี่ตั้งใจจะบอกกับลูกเรือทุกคนหลังใกล้จะถึงที่หมายแล้ว แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่จริงๆเขาจึงไม่อยากปิดบังลูกเรือไว้ และไอ้จิมมี่เนี่ยก็จะด่าเคอรี่แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบว่าใช่สิมันจะทิ้งพวกกูแล้วไปได้ดีใช่ไหมล่ะมึงนี่มันหัวสูงนี่ผมให้สามคำครับว่ามึงบ่นเหี้ยอะไร หลังจากนั้นภาพก็จะตัดไปที่ สาม เดือนหลังจากยานชน จิมมี่จะตื่นเพราะว่าเสียงกัปตันเคอรี่นั้นนอนแผ่ร้องแออยู่ เราจึงจำเป็นต้องตามหาอัญญาแล้วก็ไปถามเธอว่าได้ให้ยากัปตันแล้วหรือยัง เพราะว่าตัวเธอนั้นไม่ค่อยอยากจะให้ยากัปตันสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเธอนั้นรู้สึกแย่ที่ได้ยินเสียงกัปตันทรมานตอนกินยา ซึ่งเรานั้นก็จะได้มาเจอเธอแอบคุยกับสวอนซีอยู่ที่ห้องคนขับ และตัวเธอนั้นก็เหมือนจะร้องไห้อยู่ด้วย และเมื่อเรามาถึงทั้งคู่จะทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อัญญาจะบอกว่าตัวเธอนั้นลืมให้ยากับเคอรี่เดี๋ยวเธอจะไปให้ซึ่งจิมมี่ก็ตอบกลับแบบดุๆว่าเดี๋ยวกูให้เองไอ้สัสซึ่งตอนที่มาให้ยาเคอรี่จิมมี่จะบ่นกับเคอรี่ว่าตัวเขานั้นรู้ดีว่าอัญญาและสวอนซีคิดยังไงกับตัวของเขา และหลังจากที่ให้ยาเสร็จแล้วตัวของจิมมี่ก็จะเกิดอาการเห็นภาพหลอนขึ้นมา ตัวของเขาเห็นว่าเคอรี่นั้นได้นั่งบอกกับตัวของเขาว่า ตัวของเคอรี่นั้นอยากที่จะเลื่อนขั้นซื้อบ้านและมีคนรักแต่กูต้องมานั่งแดกเค้กโง่กับพวกมึงเนี่ยเอามึงไปเอามีดมาซิจิมมี่เราก็ต้องไปหามีดมาตัดครับแต่ว่าที่นี่ไม่มีมีดเลยก็ต้องใช้ขวานมาตัดแทนตัดเค้กหรอไม่ใช่ครับตัดมึงเนี่ยหลังจากนั้นฉากก็จะตัดมาที่สี่เดือนหลังจากยานชนยาสุเกะจะนอนเมาน้ำยาบ้วนปากอยู่พร้อมกับบอกว่าแม่ของเขานั้นหางานบนยานนี้ให้เขาตัวของเขานั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขานั้นอยากจะเป็นอะไรไม่ได้เก่งอะไรเป็นพิเศษเลยสักอย่างทำอะไรก็ห่วยหวังว่าตอนนี้แม่ของเขานั้นจะไม่โทษตัวเองอยู่นะพร้อมกับบอกให้จิมมี่เอาน้ำยาบ้วนปากของเขาไปทีเขาไม่อยากจะเห็นมันอีกต่อไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปหาอัญญาซึ่งตอนนี้เธอก็มีความคิดที่จะดื่มน้ำยาบ้วนปากแต่ก็ต้องยกเลิกไปเพราะว่ามันมีแต่จะทำให้แย่ลงเธอจะบอกว่าตอนนี้ยาเราหมดแล้วแต่ว่ามันยังเหลืออยู่ที่ล็อกเกอร์ฉุกเฉินตรงทางเดินแต่ว่าตัวของมันนั้นถูก safety foam บังอยู่เราจึงจำเป็นต้องไปยืมขวานจากสวอนซีมาซึ่งหลังจากที่ได้ยาแล้วอัญญาจะขอให้จิมมี่นั้นเอาไปให้เคอรี่ให้หน่อยซึ่งจิมมี่นั้นก็จะโมโหและบอกว่ากูก็ทำหมดทุกอย่างตั้งแต่หาที่สแกนเปิดประตูโกดังแล้วก็ไปเอาขวานมาสับโฟมและจากนั้นก็ต้องให้ยาเคอรี่อีกแต่ว่าตัวของเขานั้นก็ต้องทำเพราะว่ากัปตันจะต้องคอยรับผิดชอบทุกอย่างบนยานลำนี้หลังจากนั้นจิมมี่ก็จะไล่อัญญาไปดูอาการไดสเกะไม่ให้จมกองอ้วกตายไปซะก่อนและตอนที่ให้ยาเคอรี่นั้นจิมมี่จะบอกกับตัวของเคอรี่ว่าตัวของเขานั้นยังไม่เข้าใจแรงกดดันที่เคอรี่นั้นต้องแบกรับตอนที่เขานั้นยังเป็นกัปตันอยู่รวมถึงสิ่งที่เคอรี่นั้นพยายามจะบอกตัวของเขาด้วยและตัวของเคอรี่นั้นเป็นกัปตันที่ดีและเขาจะต้องเป็นมันอีกครั้งและเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันทำไมมันดูเกย์ยังวะหลังจากนั้นฉากก็จะตัดไปที่หกชั่วโมงก่อนการพิพากษาซึ่งตัวของจิมมี่นั้นจะวิ่งหนีและหลบตัวของสวอนซีที่ไล่ฆ่าเขาไปยังห้องของคนขับหลังจากนั้นภาพก็จะตัดไปที่สองวันก่อนยานจะชนตัวของอัญญาจะมานั่งคุยกับเคอรี่พร้อมกับดูหน้าจอที่ฉายภาพเวลากลางคืนด้วยกันเพราะว่ามันนั้นทำให้พวกเขาสบายใจอัญญาจะถามกับเคอรี่ว่าทำไม Pony Express จึงใส่ล็อกที่ประตูไว้ในห้องพยาบาลแต่กลับไม่มีในห้องนอนเคอรี่นั้นก็จะบอกว่าที่ห้องคนขับนั้นก็มีเหมือนกันและมันก็มีเพื่อเหตุผลเดียวนั่นก็คือความปลอดภัยหลังจากนั้นฉากก็จะตัดไปที่เหตุการณ์ห้าเดือนหลังจากยานชนไดสเกะนั้นจะมาขอให้จิมมี่ช่วยเนื่องจากว่าอัญญานั้นติดอยู่ในห้องพยาบาลแต่ความจริงแล้วเธอนั่นแหละที่ขังตัวเองไว้ในห้องพยาบาลด้วยตัวของเธอเองซึ่งจิมมี่ก็จะบอกกับไดสเกะว่าจะต้องเข้าไปที่ห้องอเนกประสงค์เพราะว่าช่องลมของที่นั่นเชื่อมต่อกับห้องพยาบาลซึ่งจำเป็นต้องให้ไดสเกะนั้นมุดไปเปิดประตูให้หน่อยซึ่งก็แน่นอนครับว่าห้องอเนกประสงค์นั้นสวอนซีขวางไว้อยู่ซึ่งพูดยังไงเขาก็ไม่ยอมให้เข้าไปจิมมี่เลยนำแอลกอฮอล์ล้างแผลที่ได้มาจากการเปิดล็อกเกอร์พร้อมกับน้ำยาบ้วนปากผสมในค็อกเทลเพื่อมอมเหล้าสวอนซีซึ่งมันก็ได้ผลและหลังจากทั้งคู่เข้ามาห้องอเนกประสงค์แล้วทั้งคู่ก็พบว่าห้องมันนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยโฟมแถมยังมีเครื่อง cryopod ที่ใช้งานได้อยู่หนึ่งเครื่องซึ่งมันสามารถใช้ cold sleep ได้ถึงยี่สิบปีซึ่งจิมมี่ก็คิดว่าไอสวอนซีนี่แหละกักเอาไว้ใช้กับตัวเองแน่นอนแต่ว่าไดสุเกะนั้นยังคงเชื่อมั่นในตัวของสวอนซีหลังจากนั้นจิมมี่ก็จะเกลี้ยกล่อมให้ไดสุเกะนั้นมุดช่องลมซึ่งหลังจากที่มุดช่องลมไปแล้วไดสุเกะก็จะพบว่าตัวของอัญญานั้นได้ทำการปิดฉากตัวเองด้วยการกินยาจน overdose ไปแล้วและหลังจากนั้นฉากก็จะตัดไปที่หนึ่งวันก่อนที่ยานจะชนเคอรี่นั้นจะตามหาปืนเขาเนื่องจากว่าปืนเขานั้นหายไปซึ่งเขาก็จะมาพบกับอัญญาที่ห้องของคนขับซึ่งเธอก็จะยอมรับว่าเธอนั้นเป็นคนเอาปืนของเคอรี่ไปซ่อนไว้เองแม้ว่ามันจะอยู่ในกล่องนิรภัยซึ่งเธอนั้นเข้าถึงไม่ได้ก็ตามแต่ว่ามีไว้มันอุ่นใจกว่าเพราะว่าเธอนั้นต้องการที่จะป้องกันตัวเองจากจิมมี่เนื่องจากว่าจิมมี่นั้นได้บุกเข้ามาข่มขืนเธอและตอนนี้เธอเองก็ได้ตั้งท้องกับจิมมี่อยู่ส่วนเคอรี่นั้นที่ได้ยินก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรพร้อมกับบอกว่าเขาจะหาทางเคลียร์เองเพราะว่าเขานั้นรู้จักจิมมี่กันมานานเดี๋ยวเขานั้นจะไปคุยกับจิมมี่ด้วยตัวเองนิสัยอย่างนี้ไม่ได้เรียกพ่อพระครับเขาเรียกว่าส้นตีนหลังจากนั้นฉากก็จะตัดมาที่หกชั่วโมงก่อนวันตัดสินผมขอเปลี่ยนจากการพิพากษาเป็นวันตัดสินก็แล้วกัน ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับว่าไดซึเกะนั้นต่อให้เขาเปิดประตูพยาบาลได้สำเร็จแต่เขาก็ถูกเหล็กในช่องลมเสียบจนเป็นลูกชิ้นปิ้งอยู่ดี ซึ่งแน่นอนครับว่าอาการสาหัสยาที่เหลืออยู่ก็หมดไปแล้วเนื่องจากอัญญานั้นได้ overdose ส่วนน้ำยาล้างแผลที่จิมมี่เก็บไว้แน่นอนครับว่าสวอนซีแดกไปแล้ว ซึ่งหลังจากที่รู้ว่าไม่มีทางรักษาไดซึเกะได้แล้วนั้นสวอนซีที่ทนเห็นไดซึเกะทรมานไม่ได้จึงทำการปิดฉากเขาลงทันที และหลังจากที่จิมมี่เห็นอย่างนั้นเขาจึงด่าสวอนซีหาว่าที่สวอนซีทำนั้นเพราะต้องการที่ make sure ว่าตัวเองจะเป็นคนเดียวที่ได้ใช้เครื่อง cryopod ทั้งยุยงให้อัญญาคอตตอและสังหารไดซุเกะ พอสวอนซีได้ยินเขาจึงบอกว่าตัวของเขานั้นคุยกับอัญญาเรื่อง cryopod จริง และเธอก็ได้บอกเขาด้วยว่าตัวของจิมมี่นั้นทำอะไรไว้กับเธอ ถ้าจิมมี่นั้นอยากใช้เครื่อง cryopod มากก็ไปใช้เลย แล้วก็ไปเล่าเรื่องอะไรก็ตามที่มึงต้องการให้คนที่ค้นพบมึงฟังด้วยล่ะ หลังจากนั้นจิมมี่ก็จะไปเอาปืนที่อัญญาซ่อนไว้ในขณะเดียวกันที่สวอนซีนั่งสงบอยู่ได้ไม่นานเขาก็เสียสติและพุ่งมาจะฆ่าจิมมี่ หลังจากนั้นฉากก็จะตัดไปเหตุการณ์ก่อนยานจะชนเคอรี่นั้นได้มาคุยกับอัญญา อัญญาได้บอกกับเคอรี่ว่าตัวของเธอนั้นได้บอกกับจิมมี่ไปแล้วว่าเธอนั้นตั้งครรภ์แต่จิมมี่นั้นก็ได้เดินหนีกลับไปและไม่รับผิดชอบ ไอสัตว์กูนึกว่าเพลงเด็กเบญจมา เย็ดแล้วทิ้งกูไม่รับเป็นพ่อ ส้นตีนจริงๆ ซึ่งหลังจากนั้นเคอรี่ก็จะเข้ามาคุยกับจิมมี่ โดยจิมมี่นั้นก็จะเหน็บแนบตัวของเคอรี่ครับว่ายังไงกลับไปที่โลก เคอรี่นั้นก็รอดตายอยู่ดี เพราะว่าตัวของเคอรี่นั้นเป็นระดับ top ยังไงก็ไม่อดตายแน่นอน ซึ่งหลังจากนั้นฉากก็จะตัดไปที่ตอนยานกำลังจะพุ่งชนกับอุกกาบาต ซึ่งเราก็จะรู้แล้วครับว่าไอคนที่หักพวงมาลัยทำให้ยานชนกับอุกกาบาตนั่นก็คือไอเฮียจิมมี่นั่นเอง เพราะว่ามันนั้นไม่อยากที่จะกลับไปดิ้นรนบนโลก จึงเลือกที่จะให้ยานพุ่งชนกับอุกกาบาตให้เรื่องทุกอย่างมันจบๆไป ซึ่งตัวของเคอรี่นั้นก็รีบไปที่ห้องคนขับเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์นั่นทำให้เขาโดนแรงระเบิดไปเต็มๆทำให้สภาพนั้นเป็นอย่างที่เราเห็นกัน หลังจากนั้นฉากก็จะตัดไปที่หนึ่งชั่วโมงก่อนการตัดสิน ตัวของจิมมี่นั้นจะได้อุ้มเคอรี่มาขึ้นเขียงบนโต๊ะ ซึ่งตอนนี้สติของจิมมี่นั้นได้หลุดไปแล้วเขานั้นได้เฉือนเนื้อขาข้างหนึ่งของเคอรี่ออก และโทษว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเพราะเคอรี่จะทิ้งพวกเขา ผมขอยืนยันคำเดิมครับ ส้นตีนจริงๆ หลังจากนั้นจิมมี่ก็ได้เห็นภาพหลอนต่างๆ มากมาย จนตัวเขานั้นได้นึกถึงเหตุการณ์ก่อนที่เขานั้นจะฆ่าสวอนซี สวอนซีได้พูดกับจิมมี่ก่อนตายว่าตัวของเขานั้นเคยติดเหล้าและใช้ชีวิตแบบขี้เมามา สิบสาม ปี จนกระทั่งตัวของเขานั้นคิดได้ว่าตัวของเขานั้นยังมีลูกและเมียอยู่ เขาจึงได้ไปบำบัดและอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ตัวของเขานั้นรักไดสุเกะเหมือนกับลูกชายของเขาเอง เขานั้นรู้สึกผิดมากที่พาไดสุเกะมาที่แห่งนี้ และเขานั้นเก็บเครื่อง cryopod นั้นไว้ให้กับไดสุเกะ และก่อนที่สวอนซีนั้นจะถูกยิง เขาได้บอกกับจิมมี่ว่าตัวของจิมมี่นั้นเป็นพวกขี้ขลาดเห็นแก่ตัวและไม่เคยคิดจะใส่ใจคนอื่นเลยแม้แต่นิดเดียว และหลังจากนั้นจิมมี่ก็จะเห็นภาพหลอนต่างๆหนักกว่าเดิมจนตัวของเขานั้นตระหนักได้ว่าความผิดทั้งหมดนั้นมันมาจากตัวของเขา และตัวของเขานั้นจะต้องรับผิดชอบไม่ใช่ในฐานะกัปตัน แต่เขาจะต้องรับผิดชอบสิ่งที่เขาก่อขึ้นมาทั้งหมด ตัวของจิมมี่นั้นได้นำเคอรี่เข้าไปในเครื่อง cryopod พร้อมกับบอกขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานั้นได้กระทำลงไป ก่อนที่ตัวของเขานั้นจะจบชีวิตตัวเองลง แล้วก็เป็นอันจบเกม Mouthwashing และหลังจากที่ชมจนจบนะครับทุกคนก็จะรู้ว่าไอ้เหี้ยจิมมี่แม่งส้นตีนชิบหาย พูดตามผมนะครับส้นตีนจริง ๆ และก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมมีข้อคิดดีๆของเกมนี้มาฝากกันนั่นก็คือไอจิมมี่ไอกัปตันกัมมารอ มันไม่มีทางเป็นกัปตันจริงๆหรอกกัมมารอพ่อมึงอะน้ำยาบ้วนปากกูทับพ่อมึงตาย
ทับพ่อมึงตาย